ช่วงนี้คุณผู้ชมสถานการณ์น้ำท่วมหลายพื้นที่ยังคงวิกฤตมากๆ ความช่วยเหลือและกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะ โดยเฉพาะภาคอีสานในพื้นที่ สี่ จังหวัดนะคะ ซีพีแรมได้จัดเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องชาวอีสาน ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
นับตั้งแต่ที่พายุโนรูได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ส่งผลทำให้ฝนตกหนักต่อเนื่อง มีน้ำไหลหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานตอนกลางและตอนล่างที่ได้รับความเสียหายมากที่สุด ทีมผู้บริหารและพนักงานบริษัท ซีพีแรม จำกัด บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน และบริษัทสยามแมคโคร จำกัดมหาชน ผนึกกำลังเร่งลงพื้นที่ สาม จังหวัดภาคอีสาน ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดขอนแก่น เดินหน้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ลุยน้ำท่วมเร่งส่งมอบอาหารกล่องพร้อมรับประทาน เบเกอรี่เลอแปงและน้ำดื่ม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมหนักในพื้นที่ดังกล่าว ภายใต้แนวคิด เคียงข้างคนไทยห่วงใยไม่ห่าง และร้อยเรียงความดี ซี พี หนึ่งร้อย ปี โดยผู้บริหาร ซีพีแรม ยืนยันว่าทุกวิกฤตอุทกภัย ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เราจึงไม่หยุดนิ่งที่จะเร่งลงพื้นที่บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องคนไทย ยืนหยัดเคียงข้างคนไทย ห่วงใยไม่ห่าง เต็มเปี่ยมด้วยกำลังใจ ทั้งนี้สถานการณ์น้ำท่วมในภาคอีสานของไทยโดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา และยังคงหนักกว่าพื้นที่อื่น เนื่องจากเป็นจุดที่แม่น้ำสามสายทั้งโขง ชีมูลไหลมาบรรจบกันพอดี นอกจากนี้ในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดและขอนแก่นก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นเดียวกัน ซีพีแรม True และ แมคโคร จึงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ไม่ว่าจะวิกฤตไหนก็จะผ่านไปด้วยกัน เคียงข้างคนไทยและห่วงใยไม่ห่างกันค่ะ